บทที่สี่ การประสมคำในอักษรไทยน้อย ตอนที่สาม การประสมคำประสมตัวสะกด ตัวสะกดในอักขรวิธีอักษรไทยน้อยนั้น นิยมสะกดด้วยพยัญชนะตัวเต็ม โดยเขียนไว้บรรทัดเดียวกันกับพยัญชนะต้น โดยมีตัวสะกดแปดมาตรา เหมือนตัวสะกดในภาษาไทยปัจจุบัน คือ ตัวสะกดแม่กก ตัวสะกดแม่กด ตัวสะกดแม่กบ ตัวสะกดแม่กง ตัวสะกดแม่กล ตัวสะกดแม่กม ตัวสะกดแม่เกย ตัวสะกดแม่เกิว การใช้ตัวสะกดแม่กก ตัวสะกดแม่กก ใช้กอสะกด ในคำภาษาไทยที่สะกดตามมาตราตัวสะกดแม่กก ทั้งสี่ตัวได้แก่ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ตัวอย่างเช่น คำว่า จาก คำว่า เลข หรือ เล็ก คำว่า โรค คำว่า เมฆ การใช้ตัวสะกดแม่กด ตัวสะกดแม่กดใช้ดอสะกด และเฟืองสอในอักษรธรรม สะกดในคำภาษาไทยที่สะกดด้วยมาตราสะกดแม่กดทั้งสิบหกตัว ได้แก่ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมุนโท ทอพุเท่า สอสลา สบฤษี สอเสือ เช่น คำว่า ติด จะสะกดได้สองแบบคือดอสะกดและใช้สอเฟื้องสะกด คำว่า เสร็จ คำว่า บงกฎ คำว่า บาท การใช้ตัวสะกดแม่กบ ตัวสะกดแม่กบใช้บอสะกดในคำภาษาไทยที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กดทั้งห้าตัวได้แก่ บอใบไม้ ปอปลา พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ตัวอย่างเช่น คำว่า นับ คำว่า บาป คำว่า อาภัพ คำว่า ลาภ คำว่า ยีราฟ การใช้ตัวสะกดแม่กง ตัวสะกดแม่กงใช้งอสะกด ในคำภาษาไทยที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กง ตัวอย่างเช่น คำว่า หนัง คำว่า เลี้ยง คำว่า องค์ คำว่า เบิ่ง การใช้ตัวสะกดแม่กล ตัวสะกดแม่กลใช้นอสะกด ในคำภาษาไทยที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กลทั้งห้าตัวได้แก่ นอหนู ยอผู้หญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา ตัวอย่างเช่น คำว่า จาน คำว่า สอน คำว่า ตระกูล ตัวสะกดแม่กลม ตัวสะกดแม่กลมใช้มอสะกด ในคำภาษาไทยที่สะกดด้วยมาตราสะกดแม่กลม ตัวอย่างเช่น คำว่า สิม คำว่า เตรียม คำว่า หลุม ตัวสะกดแม่เกย ตัวสะกดแม่เกยใช้ยอสะกด แต่นิยมใช้เฟืองยอในอักษรธรรมสะกดในคำภาษาไทยที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่เกย เช่น คำว่า โดย คำว่า สวย คำว่า อาศัย ตัวสะกดแม่เกิล ตัวสะกดแม่เกิลใช้วอสะกด ในคำภาษาไทยที่สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่เกิล ตัวอย่างเช่น คำว่า ดาว คำว่า นิ้ว คำว่า แก้ว ตัวสะกดในอักขรวิธีอักษรไทยน้อย นิยมสะกดด้วยพยัญชนะตัวเต็ม โดยเขียนไว้บนบรรทัดเดียวกันกับพยัญชนะต้น แต่ตัวสะกดในแม่กดจะใช้ดอสะกด และใช้ตัวเชิงสอเฟืองในอักษรธรรมอีสานสะกด และแม่เกยจะใช้ยอเฟืองในอักษรธรรมอีสานสะกด ดังนั้นผู้เรียนจึงต้องจดจำตัวสะกดทั้งสองตัวนี้ให้แม่นยำและใช้เขียนให้ถูกต้องนะครับ